ผมมีความเชื่อว่ายังไงเทคโนโลยีไม่สามารถมาทดแทนการเรียนในโรงเรียนได้ เราอย่าไปคิดว่าเราเอาสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแล้วก็มาแค่เผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้น
จากภาคของนักการเมืองหนุ่มแปรผันมาทำ StartDee เป็นสตาร์ทอัพด้านการศึกษาตรงนี้ได้ยังไงฮะ
ความจริงผมก็ไม่ได้มองว่าเปลี่ยนมากนะครับ เพราะว่าท้ายสุดแล้วไม่ว่าจะทำด้านการเมืองหรือด้านสตาร์ทอัพสิ่งที่ผมเอาเป็นเป็นที่ตั้งคือการพัฒนาประเทศ
ครับ
แล้วการที่เข้าไปทำงานไม่ว่าตอนที่สมัยทำงานที่บริษัท McKinsey หรือตอนที่ไปทำที่ในฝ่ายการเมืองเนี่ยเราก็เล็งเห็นว่าการศึกษามันเป็นกลไกที่สำคัญมากในการพัฒนาประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการที่อยากให้เศรษฐกิจเจริญเติบโตบุคลากรมีทักษะที่ตอบโจทย์ความต้องการของโลกแห่งอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการลดความเหลื่อมล้ำนะครับท้ายสุดแล้วทุกอย่างเนี่ยจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันมามันมาตกลงที่การศึกษาว่าทุกคนเข้าถึงการศึกษาที่ดีหรือยังทุกคนทุกคนเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพแล้วหรือยังครับผม
อืมครับเหมือนกับว่าเรามีจุดยืนชัดเจนเลยคือไม่ว่าจะอยู่ในภาคส่วนไหนก็อยากจะใช้ความรู้ของเราแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆมาพัฒนาและคราวนี้เราเลือกภาคของการศึกษาคือไอติมมีมุมมองต่อภาคของการศึกษาไทยนะปัจจุบันยังไงเราถึงได้เลือกที่จะใช้ความรู้ความเข้าใจของเราแล้วก็ความถนัดของเรามาพัฒนาตรงนี้เป็นธุรกิจตรงนี้ฮะ
ครับผมคือก่อนอื่นเราตั้งเป้าว่าเราเป็นธุรกิจเพื่อสังคมนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้มีกำไรในเรื่องทางการเงินเป็นตัวตั้งแต่เราเอาโจทย์สังคมเป็นตัวตั้งก่อนแล้วก็พยายามดูว่ามีวิธีไหนที่เราสามารถแก้ปัญหานั้นได้แต่ยังคงพอมีรายได้เพียงพอที่ทำให้ธุรกิจสามารถอยู่รอดได้สามารถจ่ายเงินเดือน คุณครูที่บริษัทเราจ่ายเงินเดือนพนักงานได้ทีนี้โจทย์สังคมที่ผมใช้เป็นตัวตั้งเนี่ยก็คือโจทย์ที่ผมเริ่มสังเกตเห็นนะครับอาจจะด้วยผ่านประสบการณ์ตัวเองที่อาจจะผ่านระบบการศึกษามาหลายระบบหรือว่าตอนที่เข้าไปทำงานการเมืองเองเนี่ยว่าการศึกษาที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่เข้าถึงยากมากในประเทศไทยนะครับเราเริ่มต้นก่อนจากโรงเรียนนะครับซึ่งจะเป็นแหล่งแหล่งแหล่งการศึกษาหลักของของของประเทศเนี่ยเราเห็นว่าคุณภาพการเรียนการสอนในแต่ละโรงเรียนเนี่ยมีความแตกต่างกันมากนะครับในขณะที่โรงเรียนชั้นนำโรงเรียนที่มีชื่อเสียงตามหัวเมืองเนี่ยสามารถผลิตบุคลากรที่ถึงขั้นไปชนะไปเป็นแชมป์โอลิมปิกได้หรือว่า
ครับ ครับ
ถ้าจับต้องได้กว่านั้นเนี่ยคืออาจจะมีผลการวัดปีซ่าหรือว่าทักษะที่เขาใช้วัดทักษะของเด็กทั่วโลกแล้วมาเปรียบเทียบกันระหว่างประเทศเนี่ยโรงเรียนชั้นนำเนี่ยมีผลที่เรียกว่าเทียบเท่ากับประเทศชั้นนำของโลกเลยคือประเทศที่มีระบบการศึกษาที่พัฒนาดีที่สุดเป็นระดับต้นๆไม่ว่าจะเป็นแถบยุโรปตะวันตกนะครับเป็นต้นแต่พอเราตัดภาพมาที่โรงเรียนส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ยอย่างเช่นโรงเรียนขนาดเล็กที่มีอยู่ทั้งหมด
ครับ ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน ส่วน สามหมื่น โรงเรียนเนี่ยเราเห็นว่าเราเจอปัญหาเรื่องของ การขาดแคลนอุปกรณ์ก็ดีหรือบางครั้งการขาดแคลนคุณครูนะครับปัญหาเรื่องการขาดแคลนคุณครูเนี่ยในบางครั้งเนี่ยหนักหนาสาหัสถึงขั้นที่ว่าโรงเรียนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีคุณครูไม่พอสำหรับทุกระดับชั้นนั่นหมายความว่าประถมหนึ่งถึงประถมหกเนี่ยสมมติโรงเรียนประถมมีทั้งหมดหกระดับชั้นป
ครับ อืมฮึ
หนึ่งถึงป หกเนี่ยบางโรงเรียนมีครูไม่ถึงหกคนนะครับนั่นหมายความว่าเราไปคาดหวังว่าครูคนนึงเนี่ย แต่ว่าจะสอนทุกวิชาเลยต้องสอนตั้งแต่ป หนึ่งป สองป สามควบกันพร้อมกันซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากมากและและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยเล็งเห็นถึงถึงถึงการเข้าถึงการศึกษาที่มันค่อนข้างยากนะครับพอเราถอดออกมาจากโรงเรียนแล้วมาดูช่องทางอื่นในภาคเอกชนเนี่ยเราก็เห็นว่าหลายครั้งเนี่ยช่องทางการเรียนนอกห้องเรียนเนี่ยหรือว่าการเรียนพิเศษเนี่ยก็เป็นอะไรที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ
ทั้งในเรื่องของราคาในเรื่องของค่าค่าใช้จ่ายค่าค่าค่าเรียนทั้งในเรื่องของ
ครับ อือฮึ
การเดินทาง หรือว่าใครที่ต้องย้ายเข้ามาช่วงปิดเทอมผมเจอน้องๆหลายคนที่ต้องย้ายเข้ามาช่วงปิดเทอมเนี่ยเพื่อมาเรียนพิเศษเนี่ยมันก็มีเรื่องค่าที่พักด้วยมันเลยทำให้ช่องทางเหล่านี้ก็ไม่ได้เปิดให้กับคนส่วนมากของประเทศด้วยซ้ำนะครับผมก็เลยมองว่าเอ๊ะทำไมการศึกษาที่ดีมันเป็นสิ่งที่เข้ายากจังนะครับเราก็เลยมองว่าในวันที่เราอาจจะไม่มีนโยบายเป็นตัวช่วยนะครับไม่ได้มีอำนาจรัฐเป็นตัวช่วยเนี่ยสิ่งที่น่าจะช่วยเราได้มากที่สุดคือเทคโนโลยีนะครับเราก็เลย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ตั้ง สตาร์ทอัพขึ้นมาที่ชื่อว่า StartDee นะครับคราวนี้คราวนี้คำว่า StartDee แปลว่าจุดเริ่มต้นที่ดีเพราะเรามองว่าการศึกษาควรจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของชีวิตเด็กทุกคนแต่มันก็ไปคล้องกับเสียงของคำว่า
อือฮึ ครับ
study ที่แปลว่าเรียนด้วย นะครับ
อือฮึ
แล้วเราก็ตั้งโจทย์ว่าเราเอาเทคโนโลยีมาใช้อย่างไรที่ทำให้เด็กสามารถเข้าถึงการศึกษาที่ดีได้ถ้าพูดถึงเห็นภาพชัดๆคือเราสร้างแอปพลิเคชันหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่ว่าทำให้เด็กสามารถเข้าถึงการศึกษาที่ดีได้ผ่านมือถือของเขา อันนี้ก็เลยเป็นเป็นเป็นเหมือนกับที่มาที่ไปของของ StartDee นะครับอันนี้คือก่อนซึ่งซึ่งซึ่งเป็นอะไรที่เกิดขึ้นมาก่อนที่โควิดจะมานะครับซึ่งโควิดเนี่ยยอมรับว่าก็เปลี่ยนโจทย์เราพอสมควรเหมือนกันครับ
อืมครับ อืม คือเรียกได้ว่าคือเรามีความตั้งใจเรื่องของแนวทางนี้อยู่แล้ว แต่ว่าปัจจัยที่เกิดขึ้นมามันก็อาจจะมีทำให้เราต้องมีการเร่งมือให้เร็วขึ้นกว่าเดิมด้วย และทีนี้อยากถาม ถึงหลักการของ StartDee บ้าง แน่นอนว่าเรามีแนวคิดชัดเจนอยู่แล้ว การทำงานของมันเพื่อจะทำให้เด็กๆ หรือว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเข้าถึงระบบการศึกษา หรือว่าคุณภาพการศึกษาที่มันดีขึ้นเนี่ย ตรงนี้ทำงานยังไงครับ
ครับผมเดี๋ยวต้องเริ่มต้นก่อนว่าแอปเราเป็นยังไงนะครับคือแอปเราหรือว่าที่ชื่อว่า StartDee เนี่ย เป็นแอปที่ใช้ได้บนมือถือสมาร์ทโฟนทุกรุ่นนะครับทุกระบบไม่ว่าจะ
อืม ครับ
Android หรือ iOS นะครับเรา
อืม
ถามว่าแอปทำอะไรได้บ้างเนี่ยถ้าอธิบายง่ายสุดคือมันจะเป็นเหมือนกับ Netflix ของการศึกษานั่นหมายความว่าเราเปิดแอปนึงมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถเข้าถึงเนื้อหาการเรียนการสอนทุกระดับชั้นแล้วก็ทุกวิชาในโรงเรียน
อืม ครับ
บวกกับวิชาที่อาจจะไม่อยู่ในโรงเรียนด้วยซ้ำนะครับในในแอปแอปเดียวนะครับโดยรูปแบบการสอนก็จะมีตั้งแต่วิดีโอคลิปสั้นๆมีแบบฝึกหัดที่ให้ลองทำดูว่าเข้าใจสิ่งที่ดูไปไหม
ครับ ครับ
นะครับหรือว่าชีทสรุปบทเรียนเพื่อให้เด็กนั้นสามารถเก็บไปทบทวนได้นะครับวิชาหลักก็จะมี
ครับ
ก็แทบจะทุกวิชาหลักในโรงเรียนครับก็คืออย่างคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์สังคมภาษาไทยภาษาอังกฤษแต่เราก็มองว่าการเรียนในหลักสูตรเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอเราก็มีการพยายามจะหาเนื้อหาการเรียนการสอนที่มันเป็นการพัฒนาทักษะที่เรามองว่าสำคัญสำหรับเด็กยุคนี้แต่อาจจะไม่อยู่ถูกบรรจุในหลักสูตรปัจจุบัน
ครับ ครับ ครับ
อย่างเช่น
อืม
ทักษะการวางแผนทางการเงินความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมทักษะเรื่องดิจิทัลนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือพื้นฐานของสิ่งที่แอปเป็นคือเปิดมาปุ๊บจะเข้าถึงเนื้อหาการเรียนการสอนทั้งหมดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าในวันที่เทคโนโลยีมันมีความฉลาดมากขึ้นเนี่ยเราอยากจะสร้างประสบการณ์ที่เราเรียกว่าการเรียนรู้แบบเฉพาะบุคคลหรือว่า
ครับ อา
personalized learning
อือฮึ
นั่นหมายความว่าพอเราเปิดแอปมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
สมมติเด็กสองคนเปิดแอปมาเนี่ยสิ่งที่เขาเจอจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าเขา
ครับ
ดูวิชาไหนไปเยอะแล้วเรียนวิชาไหนไปเยอะแล้วถนัดวิชาไหนสนใจวิชาไหนมากกว่ามันเหมือนกับเวลาเราเปิด Netflix นะครับถ้าเราชอบดูซีรีส์เกาหลีก็จะเจอแต่ซีรีส์เกาหลีถ้าเราชอบดูละครไทยย้อนยุคก็จะเจอแต่ละครไทยย้อนยุคนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันครับ
ครับ เออ
เราเปิดเข้ามาในที่สุดเนี่ยเทคโนโลยีมันก็จะปรับวิธีการสอนปรับเนื้อหาความยากง่ายให้ตรงกับความต้องการของเด็กเพื่อที่ว่าเด็กแต่ละคนจะได้รับ
อือฮึ
การสอนที่มันที่มันที่มันถูกจุดเขาจริงๆอันนี้คือสิ่งที่แอปเป็น
ครับ
ทีนี้แน่นอนคำถามคือคือโจทย์ของเราคือสองอย่างง่ายๆครับหนึ่งคือการสร้างการศึกษาที่ดีในแอปนะครับอันนี้ข้อที่หนึ่งแต่ข้อที่สองคือทำยังไงให้มันเข้าถึงได้โดยทุกคน นะครับอย่างแรกเนี่ยคือพอเราต้องต้องเรียนตามตรงว่าพอเราพูดเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย
อือฮึ
มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งอยู่แล้วนะครับที่ที่ที่อาจจะเข้าไม่ถึงตรงนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นการเลือกอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยสำคัญมากถ้าผมเอาแอปพลิเคชันตัวนี้ไปอยู่บนแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กเนี่ยถ้าดูจากสถิติเนี่ยเราจะเห็นว่าเด็กครึ่งหนึ่งของประเทศเข้าไม่ถึง
ใช่ อือฮึ
ถ้าเป็นเด็กกลุ่มที่มีรายได้น้อยเนี่ยประมาณ
อือฮึ
แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไม่ถึง แต่นี่คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงเอาแอปเราเนี่ยไปอยู่บนมือถือสมาร์ทโฟนเพราะว่าข้อมูลของ
ครับ
โอ อี ซี ดี ที่ถูกคำนวณโดยกสศหรือว่ากองทุนเพื่อความเสมอภาคในการศึกษาเนี่ย บอกเราว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนเนี่ยเข้าถึงสมาร์ทโฟนแล้วนะครับ
อือฮึ
แล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยแม้กระทั่งจากเด็กเด็กจากกลุ่มที่มีรายได้น้อยเนี่ย เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เข้าถึงสมาร์ทโฟนเพราะฉะนั้นเราเลย
ครับ อือฮึ
คิดว่ามันอาจจะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ต้องพยายามให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าณเวลานี้เป็นสิ่งที่เราทำได้ได้ดีที่สุดคือเอามาอยู่บนมือถือสมาร์ทโฟน แต่เราก็ไปไกลกว่านั้นอีกครับคือเราก็เห็นว่าไม่ใช่แค่ว่าเปิดมีสมาร์ทโฟนแล้วเข้ามาตรงนี้แล้วมันจะไม่มีค่าใช้จ่ายแต่มันจะมีเรื่องของของค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าค่าอินเทอร์เน็ตเข้ามาเราก็เลยไปจับมือกับทางเอ
อือฮึ ครับ ครับ
ไอ เอส นะครับที่ตอนนี้มาร่วมสนับสนุน
อ๋อมีพันธมิตรด้วย
เอ่อ StartDee
อืม
ครับผมก็คือว่าใครที่เรียนผ่าน StartDee แล้วไม่ต้องการไม่อยากจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนรับซิม เอ ไอ เอส Seed ได้เขาก็จะส่งซิมเนี้ยตรงถึงที่บ้านเลยนะครับถ้าเปิดในแอปเรามาตอนนี้จะเห็นจะมีภาพปรากฏอยู่ที่สามารถลงทะเบียนรับซิมได้
อะฮะ ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามทำเพื่อให้เพื่อให้คนเข้าถึงมากที่สุดแล้วข้อมูลเบื้องต้นอันนี้ผมเป็นเป็นข้อมูลสดๆร้อนๆเลยจากสัปดาห์แรกที่เราที่เราเปิดตัวไป
อือฮึ ครับ
ก็คือว่าเราเราเริ่มเรา
อือฮึ
พอมีเด็กเข้ามาเนี่ยเราจะให้เขาลงชื่อโรงเรียนเขานะครับ
ครับ
สิ่งที่เราทำเนี่ยคือเราเอาโรงเรียนเนี้ยไปดูในข้อมูลกสศที่เรามีอยู่ว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ไหนเป็นโรงเรียนที่มีสัดส่วนของเด็กยากจนมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับ อืม ครับ
ยอมรับว่าตอนแรกเราก็กังวลเราก็กลัวว่าเด็กที่เข้าถึงเราเนี่ยจะเป็นเด็กเฉพาะมาจากโรงเรียนชั้นนำโรงเรียนในหัวเมือง
เออโรงเรียนดังอยู่แล้วอืม
แต่ปรากฏพอไปดูจังหวัดที่เด็กมาใช่ครับพอไปดูเด็กที่เด็กที่มาเนี่ยความจริง
ครับ
ไปหลากหลายมากนะครับคือหลากหลายจังหวัดมากจริงๆคือไม่ใช่หัวเมืองเลยนะครับอย่างเช่นเมื่อวันก่อนผมลองถามถามเด็กที่ดูไลฟ์อยู่มาจากไหนกันบ้างเนี่ยก็ตั้งแต่บึงกาฬสกลนครอุดรอุบลนะครับก็มีหัวเมืองอยู่บ้างแต่ว่าก็ก็ก็ไปแทบจะทั่วทั่วพื้นที่นครสวรรค์ปัตตานีก็มีเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ ครับ อือฮึ
แล้วพอเราเอาโรงเรียนที่เด็กมาเนี่ยไปดูในข้อมูล สัดส่วนของเด็กที่กสศเขานิยามว่ายากจนเนี่ย บาง
ครับ
บางโรงเรียนที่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 มีเด็กเข้ามาในแอปเราเนี่ยมีสัดส่วนเด็กยากจนเนี่ยบางครั้ง ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับอย่างมีโรงเรียนโรงเรียนในหนองคายเนี่ยข้อมูลบอกเราว่ามีเด็กยากจน
อืม
แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีมีมีน้องสองคนเนี่ยจากโรงเรียนเนี้ยที่เข้ามาใช้แอปเราอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ผมมันเป็นอะไรที่มันให้กำลังใจกับผมและทีมงานมากว่าเออ
อืม
สิ่งที่เราทำอยู่มันอาจจะยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่มันมันเข้าถึงคนที่
ครับ
คนคนทั่วประเทศจริงๆไม่ใช่แค่เข้าถึงคนในหัวเมืองครับผม
อืมครับการเข้าถึงในที่นี้มันก็ต้องมีเรื่องของราคาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเรามีการคำนวณการกำหนดเรื่องของราคายังไงเพื่อให้มันแน่นอนว่าเราอยากให้เข้าถึงได้ในวงกว้างขณะเดียวกันมันก็ต้องมีความเป็นไปได้ทางธุรกิจตรงนี้ด้วย
ใช่ครับแน่นอนครับท้ายสุดแล้วพอเราเป็นภาคเอกชนเนี่ยเราต้องมีรายได้ของตัวเองเข้ามาหล่อเลี้ยงค่าใช้จ่าย
อืม
เราก็ตั้งเป้าว่าอย่างสองอย่างครับสองหลักการอย่างแรกคือเราขอว่าจ่ายครั้งเดียวจบนั่นหมายความว่าไม่ใช่ว่าจ่ายจ่ายเรียนเลขไปปุ๊บต้องจ่ายอีกราคาหนึ่งไปเรียนฟิสิกส์หรือว่า
อืม อืม
จ่ายเทอมหนึ่งจ่ายจ่ายจ่ายวันนี้ไปปุ๊บดูคลิปเสร็จแล้วถ้าจะกลับมาดูซ้ำต้องจ่ายอีกรอบหนึ่งนั้นอย่างแรกคือเราขอว่าเพื่ออืมคือของแค่ครั้งครั้งเดียวจบเพื่อความโปร่งใส
จ่ายเพิ่มอืม อืม
แต่อย่างที่สองเนี่ยคือพยายามลด ค่าสมาชิกให้ต่ำที่สุดปัจจุบันเนี่ยเราคิดเป็นลักษณะค่าสมาชิกรายเดือนก็คือจ่ายค่าสมาชิกรายเดือนครั้งเดียวเนี่ย
ครับ ครับ
สามารถ
อืม
เข้าถึงเนื้อหาทั้งหมดทุกส่วนของแอปได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้
อ๋อ
ราคาที่เราเราคิดว่าต่ำสุดเท่าที่เราพออยู่รอดได้เนี่ยคืออยู่ที่มัน สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือนนะครับหรือว่าถ้าคิดเป็นวันก็วันละประมาณสิบบาท
อ่า
นะครับ
สองร้อยถึงสามร้อยบาทต่อเดือน
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่ง
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม แล้วก็ได้ทุกวิชาคือคืออันนี้คือเป็นราคาเดียวทุกวิชานะครับผม
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเราไปไกลกว่านั้นครับคือพอมีโควิดเข้ามาทำให้โรงเรียนถูกเลื่อนเปิดเทอมเนี่ยเราก็ไม่อยากจะให้น้องๆที่ไปโรงเรียนไม่ได้เนี่ยไม่มีทางเลือกเลย
อืม ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงโควิดเนี่ยช่วงที่โรงเรียนยังปิดเทอมอยู่ตั้งแต่
ครับ
สิบแปด พฤษภาคมจนถึง หนึ่งกรกฎาคมที่โรงเรียนกลับมาเปิดเนี่ยเราไม่คิดค่าสมาชิกเลยนะครับเพราะฉะนั้นฟรีหมดทุกอย่าง
อืมอืม ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นณวันนี้ถึงวันที่โรงเรียนเปิดเนี่ยคือถ้าอยากใช้แอปเราเนี่ยคือโหลดได้ฟรีใช้ได้ฟรีใช้อินเทอร์เน็ตได้ฟรีจาก
ครับ
เอ ไอ เอส คือเป็นสิ่งที่เราเราเล็กๆน้อยๆที่เราพอทำได้ครับในการช่วยช่วยเหลือเด็กนักเรียนในช่วงสถานการณ์โควิดช่วงนี้
ครับ อืม ทีนี้ในช่วงเวลาที่แน่นอนเราก็เป็นสตาร์ทอัพในภาคเอกชนเริ่มเดินหน้าการศึกษาที่ควบรวมกับยุคดิจิทัลแบบนี้นะฮะภาครัฐเองก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มให้ความสำคัญกับจุดนี้ด้วยเหมือนกันแล้วก็มีการเดินหน้าไปแล้วไม่ว่าจะเป็นทีวีดิจิทัลนะครับรวมถึงเรื่องการใช้แอปพลิเคชันต่างๆของทางภาครัฐที่มีการนำออกมาเนี่ยตรงนี้เองในมุมของผู้ปกครองรวมถึงภาพที่มันปรากฏตามสื่อต่างๆก็อาจจะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของสมาธิของเด็กด้วยเรื่องของการเรียนการสอนต่างๆที่มันอาจจะยังมีปัญหาหรืออุปสรรคอยู่ตรงนี้ในมุมมองของไอติมในฐานะที่อยู่ในแวดวงนี้เต็มตัวแล้วตรงนี้เรามองอย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับ ครับคืออาจจะฟังดูแปลกนะครับแต่ในฐานะคนที่พัฒนาแอปพลิเคชันการเรียนออนไลน์หรือว่าพัฒนาเทคโนโลยีในการศึกษาเนี่ยผมมีความเชื่อว่ายังไงเทคโนโลยีไม่สามารถมาทดแทนการเรียนในโรงเรียนได้นะครับ
อืม
การเรียนที่ดีที่สุดเนี่ยมันต้องผสมผสานระหว่างการเรียนที่โรงเรียนบวกกับการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการเรียนในโรงเรียน
ครับ
นะครับนั่นหมายความว่าเราไม่ได้บอกว่าในอนาคตเด็กไม่ควรจะไปโรงเรียนเลยเด็กควรจะไปแต่ถ้าโรงเรียนเขามีคุณครูที่อาจจะไม่เชี่ยวชาญวิชานี้เนี่ยสามารถเอาแอปพลิเคชันหรือว่าเนื้อหาที่ที่เราเผยแพร่ผ่านเทคโนโลยีเนี่ยไปเปิดแล้วก็ไปช่วยประกอบการสอนกับนักเรียนได้นะครับมันควรจะใช้ควบคู่กัน
ครับ
ทีนี้
อืม
พอกองหน้าหลักของเรานะครับถ้าคิดเหมือนฟุตบอลกองหน้าคุณครูโรงเรียนคือกองหน้าเทคโนโลยีกองหลังเนี่ยในวันที่กองหน้าเราเจ็บลงสนามไม่ได้เนี่ย
อือฮึ ครับ
เราก็ต้องพยายามประคับประคองสถานการณ์ไปก่อนซึ่งถามว่ามันก็มียังมีความท้าทายอยู่เยอะนะครับสำหรับการเรียนออนไลน์
ครับ
ผมก็เลยมองว่าความจริงการที่ไปบังคับหรือว่าที่มีข่าวออกมาว่าบางโรงเรียนบังคับให้เด็กเข้ามาเรียนออนไลน์เนี่ยจนกระทั่งเด็กบางคนต้องลำบากไปที่ไม่มีอุปกรณ์ต้องไปซื้ออุปกรณ์
อืม ครับแน่นห้างเลย
ต้องพยายามจัดสรรพื้นที่ที่บ้านใช่แน่นห้างบวกกับพื้นที่ที่ที่บ้านด้วยที่ตอนนี้หลายคนอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพื้นที่
ครับ อืม
เงียบๆสำหรับการเรียนก็ไม่ค่อยมีนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าเพราะฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บในการเรียนออนไลน์ไม่ควรจะเป็นสิ่งที่เราบังคับนะครับ แต่
อือฮึ
ถึงแม้สำหรับเด็กที่เข้าถึงการเรียนออนไลน์แล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็สามารถบริหารจัดการได้ดีกว่านี้นะครับอย่างแรกคือเรื่องของรูปแบบการสอน
อือฮึ
คือถ้าเราอยากจะให้การเรียนออนไลน์มีประสิทธิภาพเนี่ยเราอย่าไปคิดว่าเราเอาสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแล้วก็มาแค่เผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับ
ครับ
แต่เราต้องออกแบบการเรียนในแอปเนี่ยให้มันตรงกับความต้องการของเด็กผ่านพฤติกรรมการเรียนออนไลน์ของเขา
อือฮึ
นั่นหมายความว่าแทนที่จะเอาวิดีโอยาวๆที่สอนในห้องเรียนหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยมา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 ฉายแบบดื้อๆเลยในแอปเนี่ย
ครับ อืม ครับ ทั้งก้อนเลยอืม
เราต้องออกแบบใหม่ ใช่ครับซึ่งแอปเราเนี่ยถ้าเปิดเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นว่าเราจะแบ่งหัวข้อเนี่ยเป็นหัวข้อย่อยๆบทเรียนย่อยๆแล้วในแต่ละบทเรียนเนี่ยเราจะมีการ
อา ครับ
เรียงเป็นเหมือนกับเกมครับคือเป็นวิดีโอสั้นๆอันละห้านาทีสิบนาทีไม่เกินกว่านั้นนะครับแล้วก็เรียงจากง่ายไปยากแล้วในระหว่างวิดีโอเนี่ยก็จะมีแบบ
อืม อือฮึ ครับ อือฮึ อือ
แบบฝึกหัดมาคั่นเพื่อให้เด็กเนี่ยลองจิ้มตอบคำถามดูว่าเขาเข้าใจสิ่งเขาเรียนหรือเปล่า พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันเลยทำให้
อืม
อย่างแรกคือเด็กเด็กก็วันนี้สมมติว่ามีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงก็มาเรียนแค่ครึ่งชั่วโมงก็ได้ดูแค่ สองสาม คลิปแล้วก็ออกไป
ครับ
ทางเราเองก็ได้สามารถดูได้ว่าเนื้อหาเราผลิตไปเนี่ยเด็กดูเสร็จแล้วเนี่ยเขาเข้าใจจริงหรือไม่เพราะถ้าเขาเข้าใจเนี่ยเขาก็จะตอบคำถามได้ถูก นะครับ
อือฮึ
มันเลยทำให้ผมว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่มันมีปฏิสัมพันธ์มันถูกออกแบบมาเพื่อการเรียนออนไลน์โดยเฉพาะนะครับแล้วก็ตัววิดีโอของเราเองเนี่ยก็พยายามเอาพวกกราฟิกภาพเคลื่อนไหว
ครับ อืม
เข้ามาเพื่อประกอบการสอนให้มันให้มันไม่น่าเบื่อครับเพราะว่างานวิจัยทุกตัวก็ชี้ชี้ชัดว่าถ้าเป็นการเรียนออนไลน์เนี่ยเกินสิบนาทีเนี่ยสมาธิเด็กเสียแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะ limit ให้ไม่เกินสิบนาทีแล้วก็เอาภาพนี้เข้ามาประกอบ
อืม อืม ก็เรียกได้ว่าปรับให้เข้ากับยุคสมัยแล้วก็สมาธิของเด็กในยุคนี้ด้วยที่แน่นอนว่าเรื่องของการเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ยถ้ายาวไปไม่ดูกันแล้วก็อาจจะกลายเป็นสมาธิหันไปทำอย่างอื่นแทนปรับรูปแบบมาด้วยทีนี้เชิงของบุคลากรรวมถึงเรื่องของคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญต่างๆที่จะมาสอนเด็กๆต่างๆณปัจจุบันนี้ใน
อืม ครับ
StartDee เนี่ยเรามีบุคลากรหรือว่าคุณครูยังไงบ้างแล้วก็เรื่องของวิชาที่มีการเปิดสอนผ่านทางแอปพลิเคชันของเราตรงนี้กี่รายวิชายังไงบ้างครับ
ครับผมเรามีทีมวิชาการประจำเลยนะครับซึ่งก็ก็ดูแลโดยเป็นเป็นแผนกที่น่าจะมีบุคลากรจำนวนมากที่สุดในในบริษัทเรานะครับเราใช้รูปแบบเป็นทีมวิชาการประจำนะครับถามว่าเราแบ่งทีมยังไงอย่างแรกคือเราแบ่งเป็นรายวิชาก่อนนะครับก็คือปัจจุบันเรามีทั้งหมดเจ็ดวิชาก็คือคณิตศาสตร์ชีวะเคมีฟิสิกส์ภาษาอังกฤษภาษาไทยสังคมนะครับตอนนี้เนื้อหาเราพร้อมสำหรับม
ครับ อืม
หนึ่งถึงม หกแต่ว่าในอนาคตจะมีการเพิ่มไปเป็นทีมประถมด้วยนะครับเพื่อมาทำเนื้อหาประถมศึกษา
ออกประถมด้วย
ใช่ครับซึ่งถามว่าทีมวิชาการหรือว่าคุณครูเหล่านี้มาจากไหนนะครับก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับบางคนก็อาจจะเคยสอนในโรงเรียนแล้วก็ออกมาสอนที่นี่บางคนก็อาจจะเคยสอนเป็นติวเตอร์หรือว่าสอนตามสถาบัน
อืม ครับ อืม
เรียนพิเศษแล้วก็มาสอนที่นี่หรือบางคนก็เป็น เด็กที่เพิ่งจบครุศาสตร์มานะครับหรือว่าจบสายวิชาของตัวเองมาแล้วก็อยากมาสอนนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันหล่อหลอมทุกคนร่วมกันเนี่ยคือคือจุดประสงค์หรือว่าความมุ่งมั่นที่อยากจะช่วยพัฒนาการศึกษาไทย
ครับ
คือคุณครูหลายคนก็จะพูดว่าก็เสียดายนะเวลาเราสอนหน้ากล้องบางทีเราไม่ได้เห็นปฏิกิริยานักเรียนแต่สิ่งนี้สิ่งที่เขารู้สึกก็คือว่าจากสมัยก่อนเนี่ยเขาถ่ายทอดความรู้เขาให้กับเด็กสี่สิบคนต่อครั้งเนี่ยในห้องเรียนห้องเรียนหนึ่งเนี่ยครั้งนี้เวลาเขาพูดหน้ากล้องเนี่ยเขารู้สึกว่าเออเขาสามารถถ่ายทอดความรู้ได้
อืม ครับ
ไปกับเด็กเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนคน นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดร่วมของของทีมทีมวิชาการเราที่เรามีทีมวิชาการประจำเนี่ยความจริงมันเป็นการตัดสินใจที่ก็ตอนแรกก็ถกเถียงกับตัวเองมานานนะครับแต่ว่าที่เราตัดสินใจมีทีมประจำเนี่ยเพราะว่าเราต้องการให้เนื้อหาเราเนี่ยมันถูกอัปเดตอัปเดตอยู่เรื่อยๆนั่นหมายความว่าสมมติว่าหลักสูตรเปลี่ยนหรือว่าสมมติว่าทำวิดีโอตัวนึงไปหลักสูตรไม่เปลี่ยนหรอกแต่เราไปดูข้อมูลเบื้องหลังแล้วเห็นว่าเด็กดูวิดีโอนี้ไม่จบเนี่ยคือดูไปแล้วดูไม่จบแสดงว่ามันเอ๊ะมันอาจจะน่าสนใจไม่พอหรือเปล่าเนี่ยเราจะได้อัด
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
เวอร์ชันใหม่เข้าไปแทนเลยถ้าเราไม่มีทีมประจำเนี่ยอันนี้มันก็จะมีความไม่คล่องตัว ในการที่ว่าต้องไปเรียกคุณครูที่เราเคยขอความช่วยเหลือกลับเข้ามาแต่พอมันเป็นคุณครูประจำเนี่ยเรามอนิเตอร์และเราปรับเนื้อหาเราอย่าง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 ทันทีได้ตลอดเวลา
ใช่ใช่ ครับ อืม ครับเรียกได้ว่ามีทีมบุคลากรทางการศึกษาประจำแตกต่างจากแอปพลิเคชันที่ในปัจจุบันนิยมการจับมา merge กันระหว่างผู้เรียนกับผู้สอนอันนี้เป็นทีมของเราเองเลย
ครับผมคือเราเราต้องการที่จะคุมคุณภาพอะครับผมว่าการการเรียนออนไลน์ในสัปดาห์แรก
อืม
ของของทางช่องทางภาครัฐก็มีคนตั้งคำถามเยอะในเรื่องของการคัดกรองความแม่นยำในวิชาการนะครับซึ่งอันนี้คือผมเข้าใจเป็นอย่างดีเพราะว่าคุณครูผมยอมรับว่าไม่ว่าเก่งแค่ไหนเวลาเรานำเสนอหน้ากล้องบางทีก็เผลอพูดอะไรผิดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่หน้าที่ทางทีมทีมควบคุมคุณภาพของบริษัทนะครับที่ต้องมาเช็คว่าไม่มีไม่มีวินาทีไหนที่ที่เผลอสอนอะไรผิดไปเพราะว่าถ้าเราเกิด
อืม ครับ อืมอืม อืม
อธิบายหลักการอะไรผิดไปครั้งหนึ่งเนี่ยหรือว่าเด็กเขาเด็กเขาอาจจะสำหรับเด็กอาจจะเป็นความรู้ใหม่
เขาจำนะ
เขาก็อาจจะจำสิ่งใช่เขาก็จำสิ่งผิดๆไปเลยนะครับ
อืม อืม
อย่างตอนนี้ผมว่าผมว่าทุกคนรู้แล้วนะครับว่าว่าคำถามที่ว่าทานอาหารเช้ามาหรือยังควรจะควรจะสอนแบบไหนนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ในมุมหนึ่งผมก็เห็นใจคุณครูผมก็รู้ว่า
ครับ เออ
มันบางครั้งมันพูดอะไรไปก็อาจจะหลุดไปบ้างแต่เราก็เข้าใจว่าเราก็ต้องมีมาตรฐานที่เข้มงวดแหละในเรื่องว่าทุกอย่างที่สอนไปก็ต้องถูก
อืมอืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่งั้นเด็กก็จะจำอะไรผิดๆไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาใจช่วยทุกฝ่ายแหละครับแต่ว่าก็
เออ
ยังไงก็เราต้องคงไว้ถึงความแม่นยำนะฮะวิชาการอยู่แล้ว
อ่าครับผมนี่ก็คือทั้งหมดของ StartDee แล้วก็มุมมองของไอติมนะครับต่อเรื่องของการศึกษาสัปดาห์แรกผ่านไปไปได้สวยทีเดียวนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการศึกษาของเด็กๆนะครับที่น่าจะช่วยเหลืออย่างยิ่งเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงปัจจุบันนี้เรื่องของโควิด สิบเก้า นะฮะ
ครับผมก็ต้องขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ที่เข้ามาเข้ามาลองใช้แอปเรานะครับตอนนี้สัปดาห์แรกยอดดาวน์โหลดอยู่ที่หกหมื่นคนแล้วทั่วประเทศ
ครับ ครับ โอ้
ครับผมแล้วก็แล้วก็มีหลายๆคนทักเข้ามาว่าเออแบบอยากเรียนหัวข้อนี้เพิ่มอยากเรียนประถมบางคนทักมาเรื่องอาชีวะด้วยซ้ำผมก็
อ่า ครับ
ยังไงจะทำให้เร็วที่สุดนะครับยังไงก็ใครที่ยังไม่โหลดมาก็ก็เชิญชวนให้ลองมาใช้ดูแล้วถ้ามีคำแนะนำอะไรก็ทักมาได้ผมขอเสนอ
อืม
StartDee เป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็แล้วกันคือผมคิดว่าการเรียนออนไลน์ตอนนี้มันไม่ควรจะเป็นสิ่งที่บังคับ
อ่า
แต่ว่าถ้าอยากจะหาทางเลือกออนไลน์เนี่ยก็ขอเสนอทางเราทางเราเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ
ครับ ทีนี้สุดท้ายแล้วมีโอกาสได้คุยกับไอติมอาจจะพูดถึงเรื่องมุมมองเรื่องอนาคตของเราทางการเมืองได้ไหมฮะ
ได้ครับผม
อ่าได้นะครับมีโอกาสได้คุยแล้ว
แต่ไม่รู้จะให้คำตอบได้ชัดแค่ไหนนะครับ
<laughs> ไม่ถามก็ไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันแล้วคือไอติมแน่นอนว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนก็เห็นภาพเราชัดว่าเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่มีความตั้งใจที่อยากจะเข้ามาทำงานในบ้านเมืองนะครับแต่ว่าตอนนี้พอเราผันมาทำเป็นสตาร์ทอัพแล้วเรื่องของการศึกษาแล้ว อนาคตทางการเมืองของไอติมเราคิดว่ามีโอกาสที่จะมาบรรจบกันอีกไหมหรือว่าเราคงจะผ่านไปด้านทางเอกชนด้านการศึกษาตลอดไปเลยตรงนี้
ผมคิดว่าในอนาคตคงมีแน่นอนนะครับคืออย่างที่บอกคือท้ายสุดแล้วผมผมตั้งเป้าในชีวิตผมคือผมอยากเข้ามาพัฒนาประเทศ ทีนี้ในวันที่เราเรียกว่าไปสมัครงานนะการเลือกตั้งก็เหมือนการสมัครงานแล้วประชาชนไม่รับเราก็ไปทำงาน
ครับ
เราก็ต้องน้อมรับการตัดสินใจตรงนั้นแล้วก็เราก็ต้องยังยังคงทำหน้าที่อยู่ในการพยายามจะหาช่องทางในการพัฒนาประเทศ สำหรับผมก็คือการถอยออกมาแล้วก็มาทำสตาร์ทอัพ ด้านการศึกษาเพื่อมาช่วยแก้ไขปัญหาที่ผมรู้สึกว่าเป็นปัญหาที่เรื้อรังมากในประเทศไทยจากจากข้างนอก ถามว่าในอนาคตจะกลับเข้าไปสู่วงการการเมืองไหมก็อาจจะมีสิทธิ์นะครับเพราะผมก็ยังมีความเชื่ออยู่ว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนที่สุดในระยะยาวเนี่ยมันต้องเปลี่ยนตัวระบบมันต้องเปลี่ยนตัวนโยบายนะครับอย่างเราเราพยายามจะ
ครับ
เรียกว่า พัฒนาระบบการศึกษาของของของประเทศผ่านเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือเนี่ยแต่เทคโนโลยีมันก็ไม่ใช่คำตอบของทุกอย่างหรอกครับ อย่างผมแชร์ให้เห็นชัดเลยคือเราทำเทคโนโลยีแทบตาย
ครับ
คุณครูสังคมผมมาถามผมว่าจะยังไงดีครับหลักสูตรสอนว่าครอบครัวที่ดีต้องมีทั้งพ่อและแม่ จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าหลักสูตรไม่เปลี่ยนให้ตามกาลเวลา
อืม
ตัวชี้วัดไม่เปลี่ยนเนี่ยเทคโนโลยีแทบตายก็ก็แก้ไขทุกอย่างไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นในอนาคตอันยาวไกลก็ก็คงคงคงมองกลับเข้าไปแล้วก็ในวันที่ผมพร้อมในวันที่ประชาชนอาจจะพร้อม
ครับ
ให้โอกาสผมก็ก็ก็อาจจะมีวันนั้นครับแต่ว่าตอนนี้ก็ ทุกวินาทีของผมก็ทุ่มกับทาง StartDee แล้วก็ทุ่มกับการศึกษาไทยไปก่อนครับผม
โอเคชัดเจนมากครับวันนี้ขอบคุณไอติมมากๆนะครับที่ได้พูดคุยกับเรานะครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ